เอาคันนี้ดีไหมสายตรงเนี่ย
อืม มาอย่างที่บอกไปนะคะสายตรงห้องข่าว
ฮะ ครับ
True Inside นะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะเกาะติดค่ะ ระหว่างการเผชิญหน้ากันนะคะของคุณโยและคุณบีในแฟชั่นโชว์ของ ซี พี เอส Chat เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ปอพี่หญิงและก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะสายตรงจากห้องข่าว True Inside วันนี้นะคะเราไม่ไปประเด็นอื่นเลยค่ะเราเกาะติดกับสองสาวที่จะต้องมาเจอกันอีกครั้งกับคู่ซีบัญชีเดือดโยยศวดีแล้วก็บีน้ำทิพย์ค่ะทุกเสียงยืนยันมานะคะว่าโยไปแน่แล้วก็บีก็ไปแน่ค่ะ ทีนี้โยตอนแรกเหมือนว่าจะไม่ไปมีการเข้าใจผิดกันในเรื่องของการ firm งานสุดท้ายโยไปก่อนใครเพื่อนเลยค่ะสี่โมงเย็นโยไปถึงงานแล้วค่ะทีนี้เราต่อสายตรงไปหาอีกหนึ่งคนที่มีคิวเดินแบบในวันนี้เช่นเดียวกันขอไม่เปิดเผยแหล่งข่าวแล้วกันนะคะทีนี้คนนี้ละค่ะบอกว่าตอนนั้นเขาเจอโยแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้เจอบีในระหว่างที่เราคุยสายกับเขาเนี่ยแหละค่ะเขาหลุดออกมาคำหนึ่งว่า เห็นพี่บีละสบายใจแล้วงั้นก็แสดงว่าบีก็น่าจะมาในเวลาไล่เลี่ยกันและสายก็ตัดไปค่ะเราก็เลยไม่ได้สอบถามอะไรกับเขาคนนั้นเพิ่มเติมทีนี้คิวเดินแบบของทั้งคู่เนี่ยเป็นสองทุ่มตรงแสดงว่าสามชั่วโมงครึ่งกว่าๆค่ะที่บีกับโยจะต้องอยู่ในห้องแต่งตัวเดียวกัน เอ๊ะ มีคำถามค่ะว่าเขาทั้งสองคนแยกห้องแต่งตัวกันหรือเปล่า งานนี้ไม่มีการแยกห้องแต่งตัวนะคะทุกคนแต่งตัวรวมกันในห้องเดียวกันหมดมาถึงคิวเดินแบบค่ะงานนี้ก็อาจจะไม่มีช็อตสะบัดไหล่หรือเชิดใส่กันเหมือนงานแฟชั่นคราวที่แล้วที่พารากอนเมื่อปีที่แล้วนะคะที่เกิดเป็นกรณีดราม่าอะไรกันเพราะอะไรเพราะว่างานนี้ค่อนข้างจะแยกคอนเซปต์กันอย่างชัดเจนค่ะเขาจะให้แต่ละคนเดินคอนเซปต์ยีนในแต่ละยุคซึ่งโยเนี่ยจะเดินในเซตแรกเป็นเซตยุคแปดสิบแล้วก็ตามมาด้วยบีในยุคเก้าสิบซึ่งโอกาสที่ทั้งสองคนจะเดินสวนกันหรือเจอกันบนเวทีเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีน้อยลงรวมถึงการดิวงานด้วยค่ะจริงๆทีมงานบอกกับเราเลยนะคะว่าการดิวงานนายแบบนางแบบแต่ละคนเนี่ยจะไม่มีการบอกกันล่วงหน้าละค่ะว่าคุณจะไปเดินกับใครคุณจะต้องเจอใครอย่างกรณีโยก็เหมือนกันเจ้าตัวก็ไม่ทราบนะคะว่างานนี้จะต้องมาเจอบีแต่ยังไงซะถึงเจ้าตัวทั้งสองคนเนี่ยจะไม่ได้เจอกันหรือมีช็อตอะไรกันบนเวทีแต่การมาเจอกันของสองเสือสาวเนี่ยก็เป็นที่จับตามองแล้วล่ะค่ะนักข่าวหลายสำนักค่อนข้างจะคึกคักกับข่าวนี้มากแล้วก็มีการส่งทีมข่าวไป standby กันถึงสองทีมรวมถึงเราด้วยเพื่อจะจ่อไมค์ถามค่ะทั้งประเด็น ไอ จี เหน็บกันหรือเปล่ารวมถึงบัญชีที่ยังไม่ลงรอยของธุรกิจไดเอทฟู้ดของทั้งคู่ตกลงจบกันยังไงทีนี้โยกับบีจะตอบหรือเปล่าคงต้องลุ้นกันอีกทีและคำตอบของทั้งสองคนจะเหมือนกันหรือต่างกันเป็นเทปคนละม้วนอีกยังไงก็ต้องติดตามกันตอนสี่ทุ่มครึ่งค่ะวนัชพรราชเสนาสายตรงจากห้องข่าว True Inside
จะบอกว่าเธอสองคนต้องมืออาชีพพอไง เมื่อกี้นี้เราเห็นภาพซ้อมไงก็ต่างคนก็ต่างซ้อม
อืม ซึ่งผมก็คิดว่าคงไม่ได้คำตอบอะไรที่มันเด็ดๆแน่นอนอะ
ใช่ ยิ่งแบบนี้มันรู้อยู่แล้ว มันก็ต้องมีการเตรียมตัวมาอยู่แล้ว
ใช่
โอ้โห
นะฮะ
แต่เพียงแต่จะตอบยังไงแค่นั้นแหละ
เอามา ถูกต้อง